วันนี้เลือกเป็นข้าวญี่ปุ่นซาซา,ซานิชิกิของเอโร่ค่ะหอมเหนียวนุ่มแล้วก็หุ่ขึ้นหม้อค่ะแซลมอนของมารินโปนะคะสีของเขาจะสวยเข้มแล้วก็สดค่ะ เมนูเสริมสร้างไรายได้ในคลิปนี้นะคะเราจะพาไปทำเมนูไข่เซนด้หรือข้าวหน้าปลาดิบนั่นเองซึ่งความอร่อยของเมนูนี้นะคะอยู่ที่ความสดใหม่และความคุณภาพดีของวัตถุดิบค่ะทำตามคลิปนี้รับรองขายดีแน่นอนค่ะ สำหรับเมนูไคเซนโดงนะคะนอกจากวัตถุดิบที่สดและมีคุณภาพแล้วเนี่ยก็ยังจะต้องเลือกข้าวที่อร่อยออร่ยนะคะวันนี้เลือกเป็นข้าวญี่ปุ่นซาซานิชิกิของเอโรค่ะที่เราเลือกของอันนี้เนี่ยเพราะว่าหอมเหนียวนุ่มแล้วก็หุงมขึ้นหม้อค่ะเวลาซาวข้าวนะคะจะต้องซาวเนี่ยมากกว่า3ครั้งค่ะเราจะเปิดน้ำให้ไหลผ่านค่ะแล้วใช้มือขัดข้าวเบาๆนะคะ น้ำที่สองนะคะทาเหมือนเดิมค่ะขัดข้าวเบาๆค่ะเอาละคะ่ะน้ำที่สามนะคะเราจะสังเกตเห็นว่าน้ำเขาจะใสมากๆเลยค่ะข้าวนะคะเราจะนำไปแช่ก่อนครึ่งชั่วโมงค่ะหลังจากที่เราแช่ครึ่งชั่วโมงเสร็จแล้วนะคะเราก็จะเดนน้ำออกค่ะ,สะเสด็จน้ำให้แห้งนะคะ วันนี้นะคะเราจะทําเป็นข้าวหน้าค่ะสัดส่วนที่เราจะใช้ก็คือ1ต่อ1.4ค่ะหลังจากนั้นนะคะปิดฝาหม้อแล้วก็หุงได้เลยค่ะไคเซนโดมของเรานะคะจะเริ่มต้นที่การปรุงข้าวค่ะอันนี้เป็นข้าวญี่ปุ่นที่เราหุงไว้ร้อนๆนะคะแล้วจะตักออกมาค่ะ ซูชิปลาเอโร่ค่ะเคล็ดลับนะคะน้ำซูชิต้องใส่บนข้าวร้อนๆค่ะถ้าใส่ตอนข้าวเย็นนะคะน้ำจะไม่ดูดซึมเข้าไปในข้าวค่ะหลัจากนั้นคลุกนะคะให้เข้ากันค่ะคลุกเบาๆนะคะถ้าคลุกแรงเนี่ยข้าวจะติดกันเป็นก้อนค่ะเมื่อคลุกเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะนำพลาสติกคลุมอาหารนะคะมาปิดไว้ค่ะพักข้าวไว้ก่อนนะคะหลังจากนี้เราจะไปหั่นปลากันค่ะ เมนูไคเซนโดของเรานะคะวันนี้มีวัตถุดิบ5อย่างค่ะอย่างแรกนะคะจะเป็นไข่หวานญี่ปุ่นค่ะเดี๋ยววันนี้จ้าหั่นให้ดูนะคะว่าหั่นแบบไหนสวยแล้วก็ไว้ตกแต่งจานค่ะไข่หวานต้องสับน้ำเล็กน้อยนะคะหัวท้ายของเขาเราจะไม่ได้ใช้นะคะเราก็จะเล็มออกเล็กน้อยค่ะหันหนานิดนึงนะคะเมื่อได้ชิ้นแบบนี้แล้วหั่นเฉียงค่ะ อันนี้สําหรับ1จานนะคะส่วนที่เหลือไข่หวานของเราค่ะจะเก็บไว้ในกล่องล็อกสูญญากาศแบบนี้นะคะลำดับต่อไปค่ะจะเป็น Atlantic Salmon ของ m a r ิน n p r นะคะเพราะว่าเขาเนี่ยอยู่ใน Skin Pack เขาจะเป็นแซลมอนที่สดเกดสามารถทานดิบได้ค่ะด้านหลังเนี่ยจะเห็นว่าลอกหนังมาแล้วค่ะสามารถใช้ได้เลยนะคะทำให้ง่ายกับผู้ประกอบการค่ะ เราจะแบ่งครึ่งเขาแบบนี้นะคะเซอรมอนของมารินโปนะคะสีของเขาจะสวยเข้มแล้วก็สดค่ะเราจะหั่นชิ้นหนาเล็กน้อยได้นะคะสำหรับเซอรมอนหนึ่ง <1 S 1> ที่เราจะเสิร์ฟอยู่ที่3ชิ้นนะคะวัตถุดิบที่3ของเรานะคะจะเป็นปะตุนา่าแช่แข็งไซส์ใหญ่ของเอโร่ค่ะ ทูน่าซากุของเรานะคะเป็นทูน่าที่เนื้อแดงเกรดดีค่ะถึงแม้ว่าจะแช่แข็งแล้วนะคะก็ยังสามารถทานดิบได้ค่ะสําหรับทูน่าค่ะไม่แนะนําให้หั่นหนามากนะคะเพราะว่าถ้าหั่นหนาเนี่ยจะเหนียวค่ะไข่ปลาแซลมอนนะคะก็สามารถหาซื้อได้ที่แมคโครค่ะจะมีให้เลือกสิงง2แบบเลยนะคะแบบแรกจะเป็นไข่ปลาช้ำแซลมอนค่ะแล้วก็อีกแบบหนึงจะเป็นไข่ปลาพิคงแซลมอนค่ะ ความแตกต่างของทั้ง2แบบนะคะจะต่างกันที่ขนาดไซส์แล้วสีค่ะตัวชัมแซลมอนนะคะเม็ดจะใหญ่มากเลยนะคะเม็ดจะขนาด6-8มิลิเมตรค่ะแต่ถ้าเป็นไข่ปลาทิงแซลมอนเนี่ยเม็ดก็จะเล็กแต่งตึงค่ะแล้วก็จะสีเข้มกว่าวัตถุดิบของเรานะคะครบทั้ง5อย่างแล้วค่ะมีไข่หวานมีปลาแซลมอนมีปลาทูน่าแล้วก็ไข่ปลาแซลมอนทั้ง2แบบนะคะเราจะมีของตกแต่งข้าวเล็กน้อยค่ะจะมีใบโอบะพร้อมกับวาซาบินะคะ ต่อไปเป็นปลาแซลมอนนะคะวันนี้เลือกใส่ไข่ปลาแซลมอนทั้ง2แบบนะคะทั้งสองแบบให้รสชาติที่แตกต่างกันค่ะขึ้นอยู่กับว่าทางร้านเนี่ยอยากจะเลือกใช้แบบไหนเมนูนี้ รสชาติข้าวหวานๆที่เราปรุงจากน้ำซูชิค่ะมีเนื้อปลามีไข่ปลาแซลมอนเพิ่มความอูมามินะคะถ้าอยากชอบความเค็มก็เติมโชยุเล็กน้อยนะคะจานนี้อร่อยแน่นอนค่ะ